มื้อนี้มาซื้อ เลออนได้อะไรครับ เลออนได้หนังสือครับ จุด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  ดีจ้ะ อันนี้อันคันพัน เป็นร้านขาย เป็นหม่องที่เพิ่นขายของมือสองอะค่ะ แต่มันก็ยีดีอยู่ค่ะ พวกเสื้อผ้าพวกหยังค่ะ พวกของเล่นพวกหยัง ค่ะ
Up to grow my little flower. Every day you have a shower.
เนอะ อยู่ ป๊าป๊าไปเอารถลูก ป๊าป๊าไปเอารถ แล่นนำพ่อล่ะค่ะ ไห้นำพ่อละ พ่อไปเอารถเดี๋ยวกลับมา มาหาแม่ มาหาแม่ โอ้ มาหาแม่ มาหาแม่ พ่อไปเอารถเดี๋ยวกลับมา พ่อไปเอารถเดี๋ยวกลับมาแม่
Ja, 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 nee, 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 Papa bleibt hier.
ที่เล่นของเลออน
Papa geht jetzt nicht weg.
วันนี้เราได้ Teppich มาให้น้องเลออนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ของเล่น เป็นของมือสองค่ะ มาให้น้องเล่น โตน้อยๆ นี่ก็ของมือสองค่ะ เนี่ยค่ะ มือสอง มือสาม ของทุกอย่างของน้องก็เป็นสอง มือสอง มือสามเบิดละค่ะ <laughs> ว่าเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ เล่นเบื่อแล้วก็เซาเล่น เบิ่งค่ะ มื้อนี้คันได้ของหยังแน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ <laughs> ไปซื้อของให้น้องเลออนค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะ ว่าได้หยังแน่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้คันได้ไปซื้อของมือสองค่ะ คือเป็นของพวกเสื้อผ้าเด็กน้อยนะคะ พวกเป็นของเล่นเด็กน้อย พวกเป็นหนังสือของเด็กน้อย เกิดแรกเกิดจนถึง 5 ปี 6 ปีนี่แหละค่ะ ที่มีอยู่หั้นนะคะ ก็คือส่วนของน้องวิวมันบ่มีค่ะ <laughs> ก็เลยบ่ได้ซื้อ บ่ได้นั่นมาให้น้องวิว เพราะว่ามันบ่มีค่ะ มีแต่ส่วนแต่ส่ำนี้ค่ะ เบิ่งค่ะว่าคันได้หยังแหน่ คันได้หลายอย่างเลยค่ะ ได้รถคันนี้มาให้น้องเลออน ที่น้องเลออนย่างไปเห็นรถคันนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยค่ะ กะของเก่าค่ะ นี่ก็คือ 8 ยูโรค่ะ 8 ยูโร มันก็ดีๆ อยู่ค่ะ หนังสือเนี่ยพลาดบ่ได้เลยค่ะ พลาดบ่ได้เลยน้องเลออนน่ะ เล่มละ 3 ยูโร เล่มละ 1 ยูโร จั่งซี้นะคะ มันถูก แล้วอันนี้มันก็เรียนรู้เสียงกบ เสียงสัตว์นะคะ เพราะว่ามันมีเสียงอยู่ในนี่ไหมคะ เนี่ยค่ะ มันก็สิมีหลายอย่างค่ะ มีเสียงตั๊กแตน เสียงหลายอย่างค่ะ เสียงลม เสียงหยังเนาะค่ะเนาะ เขาก็สิมีปุ่มให้กด แล้วก็สิเป็นเสียง นี่ก็คือน้องเลออนมักอ่านหนังสือค่ะ ในช่วงนี้ก็คือสิหนังสือหลายแหน่เป็นพิเศษนะคะ เนี่ยค่ะ เล่มละยูโร เล่มละ 1 ยูโรจั่งซี้นะคะ เขามักอ่านหนังสือค่ะ นะคะ นะคะ อันนี้ก็สิเป็นภาษาเนาะค่ะเนาะ เรียนภาษา เริ่มเรียนเนาะค่ะ ก็สิมีให้เขา มีนั่น
Wie Chamäleon.
เนี่ยค่ะ ก็สิมีกดปุ่มให้
A wie Affe.
ก็เรียนไปนำนี่ค่ะ นะ อันนี้ก็คือ เนี่ยค่ะ 1 ยูโร 50 นึงค่ะ มันยังดีๆ อยู่ไหมค่ะ ก็เลยพากันไปหาเบิ่งค่ะ มื้อนี้ ไปหาซื้อหาหยังมาเบิ่งเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ 1 ยูโรค่ะเนี่ยค่ะ 1 ยูโร เสียค่ะ อันนี้ก็ 1 ยูโรค่ะเนี่ยค่ะ มีหลายเลยค่ะหนังสือเพราะว่า อันหนังสือที่ซื้อมาเก่าๆก็น้องอ่านเบิดแล้วสิเขาก็บ่อยากอ่านเขาบ่อยากเบิ่งนะคะเขาก็อยากเบิ่งเล่มใหม่ๆไปเรื่อยๆนี่ก็1ยูโร50ค่ะเนี่ยค่ะเห็นบ่คะ ถ้าผู้ใดนะคะมีเด็กน้อยมีหยังสิก็ ไปเมืองไหนนี่ก็ซื้อมาเป็นแพ็คค่ะ มันมี8เล่มค่ะเนี่ยค่ะ มี8เล่มอันนี้7ยูโรค่ะเนี่ยค่ะ7ยูโร สองมันก็ยังดีๆอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะใหม่ๆอยู่ค่ะตัวละ1ยูโรเนี่ยค่ะ ก็ซื้อมาให้ไว้ให้น้องได้ออนไว้สะใส่อ่ะ มันก็ใกล้สิฮอดอัน ฤดูอันร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะนะคะ ตัวละ1ยูโร เพราะว่าเนี่ยค่ะมันใหม่ๆอยู่แหมค่ะเนี่ยค่ะ คันแม่นบ้านเฮาก็ สามตัวละ35บาทเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะเป็นเงินไทยเฮาก็ประมาณ35บาท ดีๆอยู่ค่ะ <laughs> นะคะอันนี้ก็สิใหญ่แน่ นะคะ ตัวละ35บาทนะคะ ก็เป็นนั่น เสียมาให้เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะคันแม่นเฮาไปซื้อ ของมือแรก ก็ธรรมดาล่ะค่ะมันก็สิแพงแหน่แต่ว่าคันว่ามันเนื้อมันผ้ามันก็ดีๆอยู่มันก็ใหม่ๆอยู่แหมค่ะเนี่ยค่ะ มันพอซื้ออยู่ คันก็เลยอั่น <laughs> ซื้อมาให้เนี่ยค่ะ ให้น้องไว้ถ้าใส่ มันก็ ฤดูใหม่ๆอั่น ฤดูอั่นอิหยังก่อนล่ะ Sommer เนาะค่ะเนาะฤดูร้อนก็ใกล้สิมาแล้วนะคะ นะคะ <laughs> กันว่ามันเป็นตาฮักดี <laughs> ซื้อมาไว้ให้เขา กางเกงน้องเลออนสิ ก็สิบ่ค่อยมี นะคะ เดี๋ยวนี้ของน้องเลออนที่ของเก่าที่เพิ่นเอาให้เนาะค่ะเนาะก็สิพอกระเทินนี่ล่ะค่ะ เสื้อผ้า แขนสั้น เป็นแบบพอกระเทินคันก็เลยซื้อมาให้เพื่อน้อง จักหน่อยก็สิใหญ่กว่าน้องจักหน่อยแต่ว่า ก็สิบ่เป็นหยังค่ะรองเท้า คู่ละ3ยูโรค่ะเนี่ยค่ะ ดีๆอยู่ค่ะเนี่ยค่ะ <laughs> เฮาก็ไปเมืองเอาเนาะค่ะเนาะอันใดที่มันใหม่ๆแหน่อิหยังแหน่เฮาก็ซื้อเอาจั่งซี้นะค่ะ อันนี้ก็ถุง <laughs> ถุงไว้ถ้าใส่อันทั้งหลังเบาะรถอันนั่งเฮาเห็นไหมค่ะ แล้วเฮาก็สิมี บางเทื่อเฮาก็สิมีขวดนม ขวดน้ำ ขวดหยังเนาะค่ะเนาะ อาหารการกินไว้ถ้าใส่ให้น้อง อันนี้เสื้อกันหนาวเขาดอกค่ะนี่ ก็ซื้อมาให้เขานะคะ นะคะ เอามีมัน ถ้าเฮาไปร้านเสื้อผ้าใหม่ๆ มันสิบ่มีเสื้อผ้าให้เฮาเลือกหลายเด้อค่ะ อันนี้มีไซส์แรกเกิด ไซส์มันก็สิมีบอกเนาะค่ะเนาะ ไซส์แรกเกิด จนพู้นล่ะค่ะ 6 ขวบ 7 ขวบ มันก็สิมีบอก ของน้องเลออนก็คือตอนนี้ก็คือ 80 ความใหญ่ความสูงเขาก็คือ 80 จนฮอดอัน 86 92 เนี่ยค่ะ เขาสิใส่ในช่วงนี้ <laughs> โปโลว่า อันนี้ตัวละ 3 ยูโรซะไดบุเนี่ยค่ะ คิดว่า 3 ยูโรค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันใหม่ๆ อยู่ ใหม่ๆ อยู่ คันว่าพอซื้ออยู่ค่ะ อันนี้คันก็ว่ามันนั่น มันทันได้ฮอดอันฤดูร้อนคักดอก แต่ว่าอันให้น้องใส่ตอนนี้ค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ เสื้อผ้าน้องก็สิที่ซื้อมาก็สิมีเนี่ยค่ะ เป็นเสื้อ เป็นกางเกง แล้วก็เป็นถุงใส่ของเล่นเขาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ 4 ยูโรค่ะเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ มันพับได้ ก็เลยเอามาเสียมาใส่เป็นของเล่นเขา <laughs> นี่แหละ แล้วก็ของเล่นอยู่ข้างล่างค่ะ มาให้น้องอันนึง แล้วก็เป็นพรมนะคะ อันนั้นก็ 6 ยูโร นี่แหละค่ะ ที่เขาได้มาก็ส่วนมากก็สิเป็นหนังสือ <laughs> หนังสือสิหลายแน่พิเศษค่ะ นี่ค่ะ คันว่ามันถูกหนังสือ เปิด 4 โมงเช้าจนฮอดบ่ายโมงค่ะ นี่แหละค่ะ ของน้องเลออนก็มีตอนส่ำนี้ แล้วก็น้องเลออนตอนนี้ก็นอนค่ะ ก็เลยได้มาเฮ็ดคลิป <laughs> ให้เพื่อนๆ ได้ชม นี่แหละค่ะ หนังสือก็ <laughs> สำหรับเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ เขากำลังสนใจในพวกหนังสือพวกหยังจั่งซี้ค่ะ พวกเป็นสีต่างๆ พวกหยังซี้ เขากำลังสนใจจั่งซี้นะคะ ก็ถ้าเล่มเก่าๆ แน่แล้ว เขาก็บ่อยากเบิ่งนะคะ อันนี้ก็สิเป็นเพลง ก็สิมีเพลงมีหยังให้เขา มีร้องเพลงร้องหยังเนาะค่ะ เพลงร้องให้เขาฟังนะคะ <laughs> เล่มละ 1 ยูโรค่ะ เนี่ยค่ะ ไปเมืองอยู่ร้านหนังสือเล่มละ 10 ยูโรค่ะเนี่ยค่ะ อยู่ร้านหนังสือเขาขายนะคะ อันนี้เล่มละ 1 ยูโร ตีเป็นเงินไทยเฮาบ้านเฮามันก็ 35 บาทเนาะค่ะเนาะ นะคะ หนังสือ <laughs> มีหลายให้เลือกหลายอย่างหลายแนวมากๆ เลยค่ะ หลายอีหลี คันกับน้องอัน กับอันพ่อน้องเลออนเลือกจนวินาทีสุดท้าย เพราะว่าช่วงคันบ่ได้ถ่ายคลิปในตอนอยู่ข้างในหลายนะคะ เพราะว่าคนเต็มในห้องนั่นเลยค่ะ มันก็เป็นห้องเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้คนเต็มเลยค่ะ บัดนี้ตอนแรกคันว่าสิถ่ายรูปถ่ายหยัง บัดนี้คนเต็มหลาย บัดนี้คันย้านไปถืกคนอื่นย้านหยังซี้นะคะ คันก็เลยบ่ถ่าย ตัดปัญหาไปคือบ่ถ่าย แล้วก็พอคนนั่นใกล้สิเบิดแล้วก็ที่ถ่ายให้น้อง ตาน้องเลออน แล้วก็คนก็เริ่มสิไปเบิดแล้วค่ะ ก็จะค่อยได้มาเลือกหนังสือ จะค่อยได้มาเลือกของเลือกหยัง ช่วงแรกๆ นี่คนเต็มค่ะ <laughs> เลือกบ่ได้เลย พากันย่างเบิ่งซื่อค่ะ นี่ก็จะเป็นเสียงค่ะ กด นี่ค่ะ มัน คันว่ามันดี <laughs> เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ กะของน้องเลออนกะมีของที่ กะมีส่ำนี้ค่ะ คันกะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้อยๆ ของคันเด้อค่ะ กะฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้คันไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิบ่พลาดคลิปต่อไปของคันค่ะ กะฝากช่องน้อยๆ ของคันแหน่เด้อค่ะ ฝากน้องเลออนนำแหน่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ